ครับ ของใครไม่รู้จานยิ้มหน่อย นะ อ่าคราวนี้ตกขอบตัวเนี้ย นะมัน ดูนะครับถ้าวางไปเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้ ตัวอีกสองอันเนี่ยอาจารย์เผื่อไว้ให้ คุณตัดอีกครั้งหนึ่งสี่ห้า เพราะฉะนั้นเราเราอย่า ตัดความยาวเท่าไหร่นะครับให้เอาตัวจริงมาวาง วางลักษณะนี้
ต้องขีดเอา
ต้องอยู่ที่อะไร ริมถ้าคุณเอาริมในก็ได้ ริมในก็ขยับมา ให้อยู่ที่ผนัง ดูนะครับ มันก็จะโปนออกมาสองข้างดูนะ
เสมอในใช่ไหมอาจารย์
เสมอใน แต่คุณต้อง ขยายแบบไว้ก่อนนะมันได้เท่ากันเนี่ยจับวางให้เสมอฉากเนี่ย เห็นไหม อ่าอ่านู่นขึ้นวาง เนี่ยต้องเสียเวลาคนหนึ่งนะขยายแบบเลยล็อกไว้เลยขีดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ดินสอ
อ่าแล้วตัวนี้ก็ตัดทิ้งนิดนึงเห็นไหม เข้าไปนั่งอยู่เหมือนกัน นะ โอเคนะ มันก็จะไปนั่งอยู่เข้ากันเนี่ยแต่นี่ขยับมีได้เนี่ยนะ ตรงนี้ก็สี่ห้า สรุปแล้วชิ้นนี้ตัดสี่ห้ากี่ชิ้น
สอง
สองชิ้นนะครับตัวนี้ก็คือตกขอบเดี๋ยวเราจะประกอบเป็นเฟรม ก็จะต้องไปตีบัวอีก มองไปแล้วจะต้องเห็น ไม่เห็นแข็งอย่างนี้ นะเพราะแล้วนะก่อนที่จะตัดนะให้ขยายแบบมาคนหนึ่ง นะช่วยกันยึดถือไม่อัดไม่อัดเป็นฉากไหม
เป็น
เป็นฉากนะพอได้เป๊ะนะคุณก็วัดไปตัดกี่ชิ้นสองชิ้นนะเพื่อมาประกอบขอบนี่เป็นเฟรมแล้วไปตีบัว ตีบัวเสร็จเราถึงจะมายึดติดกับผนัง ขาถูกไหม ตกขอบทำหน้าที่ยึดผนังยึดขาหรือก็ยึด top top เรายึดจากด้านล่างขึ้นไป ตะปูจะต้องไม่เห็นข้างบน โอเคไหม ลองมาขยายแบบตัดไปที่โต๊ะตัดสี่ห้า นะไม่แน่ใจสร้างใหม่รั้วรื้อได้เลย นะให้มั่นใจทำเองลองทำเองดูนะสร้างรั้วใหม่ อันนี้เลื่อยอย่าใช้ให้ใช้ตัวดีวอ ที่มี safety นะอย่าไปหยิบตัวผิดเมื่อวานหยิบตัวผิดนะมันล็อกไม่ได้ตัวนั้นนะ สังเกตว่าเมื่อวานเราใช้เลื่อยมันแฝงไหม บิดไปบิดมาบิดไปบิดมาเพราะไปหยิบตัวที่ไม่มี safety มา ตกขอบมีอยู่แล้วสี่ชิ้นถูกไหม ใครมีสามชิ้นก็ตัดเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวที่ให้ไปตัวสองตัวสี่ตัวเนี่ยสองตัวนี้ใช้ได้เลย โอเคนะ